สวัสดีจ้าพบกับช่องเต็งตอง ชาแนล จ้านี่มาจัดสวนจัดจัดสวน จัดสวนหย่อมอ่าพื้นที่ห้าร้อยไร่ นี่ เอาต้นนี้ไปเทิง นี่ในต้นนี้ที่เป็นมันเป็นมงคลมงคลเอาเป็นมงคล
สี่ต้นนี้ก็แบ่งกันออกหมุนหนาสองมาทั้งนี้ หนาต้น เอาพิงก็มุมเสาก็ได้กัน ใส่อีกตัวหนึ่งสายไฟถอดออกเลยสายไฟนั่นหลาย ถอดเย็บกับสายไฟ เอาตักมาเดี๋ยวตัดขึ้นไฟว่าไม่ได้ใส่เราเก็บไว้
ตัดสายตัดสาย
เดี๋ยวเรียกสั่นลงมาแล้วใส่แล้วเดี๋ยวเอาสั่นลงมาออกแบบนอน ดอกอันนี้เอาลงมาดอกอันนี้ดอกนี้ไว้ลงมาสั่นล่าง
นี่ละหมอแล้ว
ขึ้นว่านได้เลยนะเดี๋ยวสั่นที่ที่ถ่ายอันนี้ลงอีก พอบ่ใส่สีก่อนเดี๋ยวใส่สีก่อน ใส่สีก่อน
แต่ตรงนี้ต้องหอยตรงนี้ต้องหอย จ้ะ อะไรละทอง
ตั้งตั้งตั้ง
แม่นตัวนี้มันต้องตัวนี้ต้องไปอยู่สูง
เอาตัวนี้มันต้องอยู่สูงตัวนี้ สูงกับสลับอยู่ มันจะทางนี้ก็เอาไว้ที่หลังเลย เลยสั่นสุดท้าย แต่มันเหลื่อยลงเห็นไหม มันเหลื่อยลง
นี่กระถางหนึ่งเด้มันต้องเลยต้องใส่บัตรอีกกระถาง
สั่นก็สั่นสุดท้าย
หาพื้นที่ว่างหาพื้นที่ว่าง นี่จ้ะกระถาง เลย ปั๊บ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 เสียงเพลง เรียบร้อยแล้วจ้าสวน หย่อมจริงๆเลย สวนหย่อมบิลีเลยจ้ะนี่ นี่ อ่าสวนจ้าแล้วค่ะพื้นที่ห้าร้อยไร่ <laughs> ห้าร้อยตารางว่าก็มาถึงยังเสียอีกอยู่ นี่จ้ะ ยังบ่ทันเบิดอีกได้ยังร่วมอยู่ยังบ่ทันเบิดเรื่องต้นไม้ ความ นำเสนอปั๊บปุ้ยนี่จ้ะ ยังพ้นเบิดอีกอยู่ยังเหลืออยู่หน้าบ้านอีกอีกกระถางหนึ่งโอ้ยว่าจะกระถาง พอกเต็ง พ่อ ว่าจะเอากระถางน่ะมาไว้นี่แม่ เนี่ยในบ้านน่ะ เนี่ยมาว่างไว้นี่แม่
ที่เราต้องออกต้นนึงที่เรา
เอาต้นนั่งโกยเอานั่งต้นนั่งโกยลงมาพี่ อ่ามีผีเสื้อด้วยนะเนี่ยเห็นผีเสื้อบ่ผีเสื้ออยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน แป๊บใหม่จัดใหม่จัดใหม่ เรียบร้อยแล้วจ้าพื้นที่ห้าร้อยไร่เสร็จสมบูรณ์แล้วต้นงามๆหลายต้น ตัดเป็ดแล้วจ้า <laughs> พื้นที่ห้าร้อยไร่ <laughs> จ้าหน้าบ้านจ้าสวนใหม่ คุณนายตื่นสายแล้วจ้าคุณนายตื่นสาย มาแล้วนั่นแล้วนี่ ต้นใหม่ แต่ก็มีหลายต้นที่ต้องยังอีกหลายต้นเลย ยังอีกหลายต้นที่พ่อมีใส่มาคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้ะเด้อขอบคุณหลายค่ะช่องเต็งตอง ชาแนล